สวัสดีครับท่านผู้ชมมื้อนี้ก็มาพบกับผมอีกแล้วส่องสายฟ้าพารวยมื้อนี้ก็ได้มีโอกาสพา ท่านผู้ชมมา วัดกุดแห่นะครับ ญาติโยมเพิ่นก็มาคือเก่าแล้วครับเพิ่นก็กำลังสร้าง สร้างหอให้ปู่นะครับ สร้างนี่แขใหญ่ งวดก่อนเพิ่นก็ให้ สี่ห้าครับตัวเลข ไปฟังนำกันงวดนี้เพิ่นสิให้ตัวใดครับ ก่อนที่ไปรับชมคลิปก็ฝาก กดไลค์กดแชร์กดติดตามผมนำเลยเด้อครับส่องสายฟ้าพารวย ปู่เพิ่นก็บ่ทันเฮ็ดครับตัวเลข เอาเป็นอัน โอกาสหน้าก็สิได้พาท่านผู้ชมมาติดตามคือเก่าแล้วครับ งวดนี้เพิ่นบ่ทันเฮ็ดหน้าครับเลข ไหนเลขเลขอะไรนะ
เลขสี่ เดี๋ยวต้องจิ้มงูก่อน มันจะอยู่ไหม
เลขเลขตัวไหน
ตัวนี้ เอ๊ะ งูมันไม่มา
ตัวไหนมา
งูนี่แหละ
งูบ่
ตัวนี้แหละมันลอยอยู่นี่แหละ โอ้ยมันสั้นอู้ไม้เจียลงไปเลย เอาไม้เจียเจียเจียขึ้นมา นี่แหละ ใช้ไม้นี่ก็ได้
อืม
เอาจะมันอยู่ต้นไม้ เอาไม้อยู่ไหนวะเนี่ยมองไม่เห็นแล้วโอ้นี่
นี่มาเขียนใส่นี่เร็วนี่มาเขียนใส่นี่เด้อ
เนี่ย
เลขอะไรนะ
เลขหก
เลขหก
ตั้งตั้งจะหางูได้
มีหกตัวเดียว
หกตัวแม่
ตัวอะไรอีก
เลข
หกแล้วอะไรบ้าง
เลขสี่
สี่กับกับเลขหกบ่ กับเลขอะไรอีก
เลขสี่ นี่สี่ ไม่สี่นะน้องตังว่าแล้ว จิ้มงูก่อนตั้งแพ้นะ ไปลึกๆคอกมันปากเลย เขี่ยไม้เดี๋ยวงูจะกัด
อืม
เลขสี่กับเลขอะไร
ไม่ได้ เลขสี่กับเลขหก ตังชนะ ไหนวะเนี่ยรูมันอยู่ไหนเนี่ย ดูดิ
เลขสี่กับเลขหกบ่
ใช่ดูรูดิ ในรูนี่ ดูไหม
สี่ศูนย์บ่คือจึงบอกเบิ่งแตะหู้แท้
ดูรูเดี๋ยวตังจิ้มให้ดูรูนะ จิ้มให้ถึงฝัก นี่ไปดิ เรื่อย
หมู่อันนี้ใหญ่ยังเป็นเก้า หมู่มันเป็นหกเลย
ลงมาอยู่นี่
สี่หกดิ เลขสี่กับเลขหกบ่
ได้จะหนู เดี๋ยวต้องไปหาไอ้นั่นก่อน ต้องต้องขีดให้ดู กับเลขหนึ่ง นี่เลขหนึ่งอยู่นี่
เห็นบอกไม่ได้ รับพรนำเพิ่นเลย
ไม่ไม่นับแล้วไม่ไม่อยากนับเดี๋ยวเขียนเลขป้ายนี้ไม่อยากใครไม่อยากใครอยาก
โอ้ครับ
ได้ของฉันไหมล่ะ
เด็กหน่อยเพิ่นก็มา เขียนเลขให้ว่าซั่นย่างมาเขียนเลขให้ผมไหมครับเบิ่ง เลข
เอาไปดูไหมไกลๆอ่ะ
หกกับเลขสี่นะครับ
มันมีตัวเล็กด้วยนะ ตัวเล็ก ฮะ
วัดกุนแฮเฮานี่แหละครับ
ไปดูจระเข้ไหม
โอ้เด็กหน่อยเพิ่นก็ย่างมาเนาะย่างมาเขียนเลขให้ผมอยู่ที่ดินบ่นี่ไหม เลขหกกับเลขสี่ว่าซั่นครับ ครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอ จบคลิปเพียงซ้ำนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมนำนี้ด้วยครับสองสายฟ้าพารวยครับขอบคุณครับ